มีเหตุการณ์ใหญ่อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะทำให้ญาติของผู้สูญเสียเนี่ยเขาก็คับแค้นใจ
ครับ
ทำไมญาติที่เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยต้องตกเป็นเหยื่อของตำรวจที่คลั่งและเอามีดไปแทงจนมีคนตายหนึ่งสาหัสไปอีกหนึ่งนะคะงานนี้พอรู้ตัวว่าจะนำตัวตำรวจที่ก่อเหตุไปที่โรงพยาบาลญาติเลยเข้าไปทำแบบนี้ค่ะ
ไม่อนุญาต มึงทำผีกูตาย ไม่อนุญาต มึงทำผีกูตาย ไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตนะครับไม่อย่าทำยังไง
ตั้มหนึ่งอมตั้มคนตั้มมันตะกำนี่ มึงต้องอม น้องไม่ได้ ตั้มมันตะกำนี่มึงตอบมันตะกำมึงตอบมันตะกำ
ไปแล้วไปแล้ว
โรงพยาบาลไปที่มันไปโรงพยาบาลเอารถเชื่อมไปเลย แกรถมาแล้วแกรถมันไปโรงพยาบาล
นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์วุ่นวายนี้เกิดขึ้นที่โรงพักชะอวดนครศรีธรรมราชก่อนนะเดี๋ยวจะมีอีกจุดด้วยจุดแรกเนี่ยญาติของคนเจ็บอะค่ะเกือบ20 คนไปทุบกระจกรถเพื่อขอดูหน้าผู้ก่อเหตุคือ10 ตำรวจเอกชวนินทร์หรือว่าหมู่อามเป็นผบ.หมู่ป้องกันปราบปรามที่โรงพักนี้แหละนะคะอายุ 29 ปีเป็นผู้ต้องหาคดีนี้ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวไปโรงพยาบาลเพื่อจะพาตัวหมู่อามเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามกันเอาไว้แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยออกไป แต่ญาติเอง ตามค่ะจากโรงพักแล้วพอไปถึงที่โรงพยาบาลพอหมู่อามเองเนี่ยตรวจร่างกายตรวจปัสสาวะเสร็จแล้วจะนำขึ้นรถไปฝากขังเกิดอะไรขึ้นดูค่ะ
โอ้โหไล่ตอนนี้ไล่ตำรวจไล่ตำรวจ ไล่ตำรวจเจ้เลย อ๋อ อันตรายกระโจดก่อนอ่ะโจดโจดโจด โจดก่อนอ่ะโจดนี่แหละตะการตำรวจตำรวจเจ้าวัด และตำรวจเจ้าวัดกา แหละต้นไปสอยนี่
โอ้ยวุ่นเลย
โอ้โฮ เออ
เนี่ยค่ะฝั่งของญาติคนเจ็บคนตายเนี่ยจะเห็นวินาทีนี้ประตูรถยังไม่ทันปิดเลยนะผู้ต้องหาเข้าไปนั่งแล้วนะญาติผู้ชายคนนี้วิ่งตามแล้วก็กระโดดขึ้นไปเกาะ
อืม อ้อ
อยากจะคุยอยากจะรู้ทำไมต้องทำแบบนี้นี่
แล้วพอขับไปอยู่บนถนนเมื่อกี้มีพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาขวางข้างหน้าอีกไม่อยากจะให้ขับต่อคืออยากคุยด้วยแค่นั้นเลย
ใช่ ขอคุยกับคนก่อเหตุหน่อยซิหมู่อามทำไมต้องมาทำแบบนี้วุ่นเลยค่ะหวิดประชาทัณฑ์ตำรวจก็ต้องพยายามระงับเหตุการณ์ก็มียอมเปิดกระจกเนี่ยเพื่อให้ทางด้านญาติผู้สูญเสียนะคะพี่ผู้ชายคนนี้ได้ถามได้คุยกับคนก่อเหตุหมู่อามที่นั่งอยู่ด้านในรถว่าทำไมต้องทำ
อืม ครับ
พี่มาทำญาติผมทำไมทำไมไม่ทำญาติตัวเอง แบบนี้นะคะอ่ะได้คุยกันสักเล็กน้อยเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันบรรเทาลงให้มันคลี่คลายลงเพื่อจะได้นำตัวหมู่อาร์มเนี่ยไปฝากขังตามขั้นตอนนะคะตำรวจก็พยายามบอกว่าต้องฝากขังวันนี้ผมต้องรีบไปขอเวลาหน่อยนะถ้าพ้นเวลาเดี๋ยวจะคุมตัวไม่ได้ตามกฎหมายอะไรว่าไปเหตุการณ์มันถึงได้สงบ ทีนี้พูดถึงการพาตัวหมู่อาร์มเนี่ยมาที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจหาสารเสพติดนะคะเบื้องต้นไม่พบสารเสพติดค่ะคุณผู้ชมนะคะก็มีการนำตัวไปฝากขังฝั่งของญาติผู้ตายเองไม่พอใจค่ะเพราะบอกว่าหมู่อาร์มวันนี้สีหน้ายังไม่สะทกสะท้านทั้งที่แทงคนตายและโมโหไปอีกเมื่อตำรวจอ้างบอกว่าชาวบ้านอย่ามาสร้างความวุ่นวายตรงนี้ก็เลยพากันด่าทอด้วยความโกรธค่ะ
สอบถามมันว่ามันรู้สึกยังไงที่มันทำมันรู้สึกปั่นเพื่อนที่มันทำปีเราให้มันตอบมันตอบสักคำตอนพ่อนี้ เพราะว่าโรงพักก็พอโรงพักก็ที่หายนะปันนูปันนี้ซึ่งน้องเราตายพี่เราตาย คืออยากทำมันนี่ว่ามันรู้มันทำได้หรือมันคิดเป็นปลื้อตอนที่มันทำปีเรามันคิดเป็นปลื้อถ้ามันคำเดียวตอนนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยย้อนไปเย็นเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมวินาทีนางสาววิจิตราอายุ51กับนางสาวประภาอายุ69ทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อน2มาคือทั้งคู่เนี่ยมาจากหาดใหญ่นะมาร่วมงานบุญพอทำร่วมงานบุญเสร็จก็จะเดินทางไปเยี่ยมญาติที่อำเภอชะอวด
ครับ
จังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแฟลตตำรวจจุดเกิดเหตุค่ะปรากฏผู้ก่อเหตุหมู่อาร์มเป็นผู้ป่วยจิตเวชเมาอาละวาดนะคะออกมาถีบรถมอเตอร์ไซค์จนล้มแล้วเอามีดไปกระหน่ำแทงทั้งสองคนทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนน่ะ นางสาววิจิตรานี่หนักค่ะถูกแทงทั่วตัวเลยนะคะเกือบ10แผลไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในขณะที่นางสาวประภาเองเนี่ยถูกแทงที่หน้าที่แขนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ครอบครัวของนางสาววิจิตราผู้เสียชีวิตเนี่ยได้นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะวันนี้ซึ่งก็จะนำร่างเนี่ยกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดในพื้นที่ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ทางด้านของนางสาวสุมนทาค่ะเป็นแฟนสาวผู้เสียชีวิตเป็นคู่รักหญิงหญิงนะคะ
ครับ
บอกว่าอยู่กินฉันสามีภรรยามาประมาณ15ปีแล้วค่ะและบอกว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้รู้จักอะไรกับตำรวจที่ก่อเหตุเลยแต่กลับต้องมาถูกแทงตายแบบนี้ฝากคำถามไปถึงผบ.ตร.เลยนะคะว่าทำไมปล่อยให้ผู้ป่วยจิตเวชมารับราชการตำรวจแบบนี้ค่ะ
ช่วยจัดการให้หน่อยให้เป็นความให้ ความเป็นธรรมกับผู้ตายอย่าให้เขาต้องตายฟรี เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกคุณเลยที่คุณทำมันแล้วถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาแล้วเราจะทำยังไงอ่ะอันนี้มันเป็นข้าราชการที่อยู่ในเครื่องแบบมาทำซะเองนี่ ฝากถึง ผู้ใหญ่ทั้งหลายให้ช่วยจัดการให้หน่อย
คือชาวบ้านแล้วก็ครอบครัวของผู้ตายไม่เชื่อนะครับผลการจับตรวจฉี่ที่บอกว่าฉี่ไม่ม่วงแล้วก็ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเนี่ยมันขึ้นมาเพียงแค่49มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้นซึ่งมันน้อยกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ย1มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณผู้ชมเพราะดูจากอาการของตัวหมูอามแล้วเนี่ยเหมือนจะเมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ญาติต้องการเหตุผลแล้วก็อยากให้มีคำชี้แจงเพิ่มเติม คือมันอาจจะเข้าข่ายเจตนาฆ่าด้วยซ้ำเนื่องจากว่าตอนที่ก่อเหตุเนี่ยกระหน่ำแทงซ้ำหลายครั้งมากๆดูแล้วเจตนาที่จะจงใจแทงพอถามตำรวจไปบอกมีการตั้งข้อหาฆ่าคนตายแต่พอไปดูในเอกสารกลับพบเพียงแค่ว่าข้อหามันเบามากเป็นเพียงแค่การทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสและถึงแก่ความตายเท่านั้น
ค่ะ ซึ่งช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะไปที่วัดนะคะไปร่วมงานศพนางสาววิจิตรานำพวงหลีดไปมอบให้และได้พูดคุยกล่าวขอโทษกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยค่ะและชี้แจงแบบนี้เรื่องการดำเนินคดีกับหมู่อาร์มคนก่อเหตุเนี่ยดำเนินคดี2ข้อหาหนักนะคะพยายามฆ่าแล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วย คัดค้านการประกันตัวแล้วและมากกว่านั้นคือเซ็นคำสั่งไล่หมู่อาร์มออกจากราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนประวัติของหมู่อาร์มเนี่ยพบว่าป่วยเป็นโรคจิตเวชแล้วก็ป่วยซึมเศร้าด้วยค่ะต้องกินยาตลอดนะคะจนระยะหลังเนี่ยอาการดีขึ้นก็มีการย้ายที่ทำงานนะจากจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมาทำงานที่สภ.ชะอวดนครศรีธรรมราชได้สักพักที่ผ่านมาญาติก็ต้องส่งยามาให้กินตลอดแต่เห็นว่าก็มีการลดปริมาณยาลงจนมาก่อเหตุครั้งนี้ล่ะค่ะ
โอ้ก็คงต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะ